วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณพระตำหนักจิรดาลโหฐานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทตามลำดับดังต่อไปนี้ เวลา 16:46 น.นายสัญญาธรรมศักดิ์ประธานองคมนตรีนำนายอัมพลเสนานรงค์องคมนตรีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่
พระมหากษัตริย์ และจะปฏิบัติหน้าที่
เวลา 17 นาฬิกาพลเอกยุทธนาคำดีประธานโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนำเจ้าหน้าที่โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยและเจ้าหน้าที่บริษัทเอ็ดวิดเทคโนโลยีจำกัดแห่งสหรัฐอเมริกาและเจ้าหน้าที่บริษัทวิดีโออาร์ตเอนจิเนียริ่งแอนด์คอนซัลแทนท์จำกัดรวม 7 คนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายอุปกรณ์ตัดต่อแถบวิดีทัศน์เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย
ในฮาร์ดดิสก์เพื่อทำการตัดต่อคอมพิวเตอร์ เขาก็ใส่ให้
เวลา 17:25 น.นางจิตเกษมชูโตเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสที่จะทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีในการนี้พลตรียิ่งยงบุญญาลงกรณ์และนางสายญาติบุญประคองร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย
ตอนเย็นวันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินจากพระตำหนักทักษิณราชนิเวศจังหวัดนราธิวาสไปยังบ้านละเวงหมู่ 3 ตำบลดอนทรายอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีทอดพระเนตรศาลาที่ประทับทรงงานและพระพลาริมน้ำที่ทางจังหวัดปัตตานีดำเนินการจัดสร้างขึ้นและได้ทำพิธีน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายในวันนี้เพื่อสำหรับใช้เป็นที่ทรงงานด้านศิลปาชีพของจังหวัดปัตตานีในระหว่างที่เสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานประทับณพระตำหนักทักษิณราชนิเวศจังหวัดนราธิวาสโดยเฉพาะที่บ้านละเวงซึ่งเป็นที่ตั้งของศูนย์ศิลปาชีพพิเศษในกลุ่มทอผ้าสารเสือกระจูดหญ้าลิเผาดอกไม้ประดิษฐ์และอาชีพเสริมการเลี้ยงปลากระพงขาวในกระชังที่อยู่ในความดูแลและรับผิดชอบของค่ายจุฬาภรณ์ทั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงตระหนักดีว่างานศิลปาชีพอันเป็นการฟื้นฟูงานหัตถกรรมพื้นบ้านนั้นนอกจากจะเป็นการอนุรักษ์งานฝีมือดังกล่าวมิให้สูญหายแล้วยังมีส่วนช่วยให้ราษฎรมีอาชีพและรายได้เพิ่มเห็นอย่างเห็นได้ชัด โดยพระพลาที่ประทับนี้ตั้งอยู่บนฝั่งคลองตาโละละเวง ประกอบด้วยอาคารสองหลังในลักษณะสถาปัตยกรรมภาคใต้ ซึ่งออกแบบและก่อสร้างโดยสำนักงานโครงการก่อสร้างที่ 13 พัฒนาพื้นที่พรุแคสำหรับพิธีน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายศาลาทรงงานครั้งนี้ ได้มีการแห่ขบวนบายศรีบูหงาซีเระอันเป็นขบวนแห่ดอกไม้ใบพลูจากอำเภอต่างๆในจังหวัดปัตตานี ที่แสดงถึงความเป็นสิริมงคลและความจงรักภักดี และการแสดงพื้นเมืองในชุดต่างๆ ถวายให้ทอดพระเนตร ประกอบด้วยการแสดงชุดรำซำเป็ง ชุดอีแกอีเกะ รองแง่ง ตาลีกีปัด และประเพณีแต่งงานของชาวไทยมุสลิม โดยคู่บ่าวสาวซึ่งแต่งงานกันจริง
วันนี้เวลา 17 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพนายสวัสดิ์วงศ์ปฏิทัศน์อดีตข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงมหาดไทยณเมรุวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนกรุงเทพซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งเม็ดโลหิตขาวเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2537 เมื่ออายุ 84 ปี นายสวัสดิ์วงศ์ปฏิทัศน์เกิดเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2454 ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นบุตรของนายโพกับนางบุญรอดปฏิทัศน์หลังจากสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 8 จากโรงเรียนบ้านสมเด็จเจ้าพระยาและสอบเป็นเนติบัณฑิตไทยจากโรงเรียนกฎหมายของกระทรวงยุติธรรมเริ่มรับราชการครั้งแรกเป็นอัยการศาลแพ่งจังหวัดปัตตานีหลังจากนั้นได้ดำรงตำแหน่งอัยการประจำจังหวัดต่างๆเรื่อยมาและดำรงตำแหน่งเป็นอัยการประจำกรมอัยการนอกจากนี้ยังได้ดำรงตำแหน่งผู้ราชการจังหวัดชัยภูมินครพนมนครสวรรค์และนครราชสีมาจนกระทั่งครั้งสุดท้ายดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยจนเกษียณอายุราชการ
เมื่อตอนค่ำวานนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินจากกรุงเทพมหานคร ไปประทับแรมณเขื่อนรัชประภา ตำบลเขาพัง อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อทอดพระเนตรสภาพพื้นที่และทรงศึกษาสภาพป่าดงดิบของอุทยานแห่งชาติเขาศก ตลอดจนบริเวณสภาพป่าไม้อื่นๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชเป็นเวลา2 วัน เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงทรงปลูกต้นพยอม ซึ่งเป็นไม้พื้นเมืองประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อร่วมโครงการสวนป่ารัชประภา ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว โดยปลูกต้นไม้จำนวน 18,000 ต้น ในพื้นที่ 500 ไร่ ภายในบริเวณเขื่อน ซึ่งแต่เดิมเป็นแหล่งหินมีต้นไม้ขึ้นน้อยมาก เมื่อก่อสร้างเขื่อนเชี่ยวหลานหรือเขื่อนรัชประภา ได้ขุดนำหินบริเวณนี้มาใช้เมื่อการก่อสร้างเขื่อนแล้วเสร็จ จึงได้จัดทำโครงการปลูกสวนรัชประภาขึ้น เพื่อเป็นการฟื้นฟูสภาพบริเวณดังกล่าว ให้เป็นแหล่งพันธุ์พืชที่อุดมสมบูรณ์ต่อไป และในตอนเช้าวันนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินจากเรือนรับรองที่ประทับเขื่อนรัชประภา ไปทอดพระเนตรสภาพป่าและสภาพภูมิประเทศสองข้างคลองศก ตลอดจนพันไม้หายากณอุทยานแห่งชาติเขาศก ตำบลคลองศก อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยทรงพระราชดำเนินเข้าอุทยานเป็นระยะทางประมาณ 4 กิโลเมตร อุทยานแห่งชาติเขาศกได้รับประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติเมื่อปี 2523 โดยรวมพื้นที่อ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนรัชประภา รวมเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 400,000 ไร่ มีภูเขาหินปูนตั้งอยู่สลับซับซ้อน มีจุดสูงสุดจากระดับน้ำทะเล 690 เมตร สำหรับสภาพของดินนั้นส่วนมากเป็นดินเหนียวปนทราย มีความเป็นกรดสูง สามารถอุ้มน้ำได้ดี ประกอบกับบริเวณดังกล่าวมีฝนตกชุกเกือบตลอดปี จึงมีสภาพเป็นป่าดงดิบชื้น มีพันไม้ที่มีคุณค่านานาชนิด อาทิ ตะเคียนชันตาแมว ยวนแหล กระบาก ตังหน และบัวผุด ซึ่งเป็นพันธุ์ที่พบเฉพาะภาคใต้ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งรวมของสัตว์ป่าหายากนานาชนิด เช่นกระทิง สำเร็จ กระจง เม่น หมาใน และนกชนิดต่างๆ จึงนับได้ว่าอุทยานแห่งชาติเขาศก เป็นแหล่งรวบรวมความหลากหลายทางชีวภาพไว้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งนอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามตามธรรมชาติแล้ว ยังเป็นสถานที่ศึกษาค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันนี้สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาเสด็จลงณศาลารับรองวังเลอดิสสุขุมวิท 43 ประทานพระวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์ประดิษฐ์เจริญไทยทวีรองประธานคณะกรรมการบริหารคนที่ 2 ของมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยนำคณะบุคคลและบุคคลรวม 12 รายเฝ้าทูลเกล้าถวายเงินสมทบทุนสร้างตึกกัลยาณิวัฒนาณโรงพยาบาลสงฆ์ซึ่งเป็นอาคารเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาสูง 10 ชั้นสำหรับเป็นที่บำบัดรักษาพระภิกษุสามเณรอาพาธและส่วนหนึ่งสำหรับจัดทำเป็นโครงการหน่วยไตเทียมมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยให้การรักษาผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายที่ยากไร้ด้วยการฟอกเลือดจากเครื่องไตเทียมเป็นการต่อชีวิตผู้ป่วยเหล่านี้ให้เป็นทรัพยากรบุคคลของชาติต่อไป
นอกจากนี้อาจ
ต่อจากนั้นสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาทรงจำหน่ายสลากบำรุงมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยแก่ผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทในครั้งนี้ด้วยและสำหรับสลากบำรุงมูลนิธิโรคไตนี้กำหนดออกรางวัลในวันที่ 9 ตุลาคม 2537 นี้ผู้สนใจโดยเสด็จพระกุศลหาซื้อได้ตามแผงจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลทั่วไปธนาคารทหารไทยธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขาและสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัดผู้ที่บริจาคนอกจากจะได้กุศลแล้วยังช่วยต่อชีวิตและมีสิทธิ์ถูกรางวัลด้วย